เจ็ด ศูนย์ ยินดีต้อนรับสู่ช่องรัชนีชาแนลนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่เดินทางไกลมาจากนครปฐมนะครับ หลังจากที่ ขอพรเอาไว้ว่าขอให้ได้งานแล้วก็ได้รับโชคนะครับ จากงวดที่แล้ว เก้าสิบ ตรงๆเลยครับ งวดนี้จะได้ตัวไหนไปดูกันครับ
ได้งาน
ในงาน
ค่ะได้เรื่องงานค่ะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
มาบนเอาไว้เลยครับ
อ่ามาขอดีกว่าไม่ไม่ได้บอกว่าบน มาขอพรนะคะแล้วก็ ก็ได้ก็เลยกลับมา
อ๋อมาขอไว้แล้ว
ค่ะ ใช่
มาเมื่อไหร่นะครับนานนี่ยัง
เดือนที่แล้วค่ะ
เดือนเดียวเอง
เดือนที่แล้ว
เดือนเดียวเองอืม
ใช่ใช่ค่ะใช่ ก็เลย เอามาถวาย
อันนี้ทำเองหรือเปล่าครับนี่
ซื้อ
ถือมา
ต้องซื้อก่อน มาจากไปซื้อในกรุงเทพก็เลยมาดอกบัวอาจจะทำความนิดนึงที่ค่ะ
อ๋อ เดินทางมาจาก
ใช่ค่ะใช่
บ้านเดียวกับกำนันนกหรือเปล่า
ค่ะอะไรนะคะ
บ้านเดียวกับกำนันนกหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> หรือบ้านบ้านเดียวกับน้องของน้องน้องต่อ
ไม่ ใช่ใช่คนละตำบลค่ะ
คนละตำบลเนาะ
ใช่คนละตำบล ที่โอเจ็ดที่สามสิบ วางตรงนู้นได้เนอะ
ผมแล้วก็ไปเยือนมาแล้ว
ได้วาง
อืม
วาง
นครปฐมเราก็ไป ไปเที่ยวมาแล้ว ไปทำข่าว
ผู้ชายหรือผู้หญิงคะของานว่าทั้งสองเลย
ทั้งทั้งสองเลยค่ะ
ในทั้งคู่เลย
ใช่
ของานอะไรคะขอสอบถาม
อ่าเป็นงานเกี่ยวกับค้าขายนะคะ
อืม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็
ยอดขายทะลุล้าน
งวดที่เรามาก็ก็ได้โชคอยู่นะ
ได้โชคด้วย
ได้โชคได้โชคได้เตรียม ปิงว่าไงคะ ปิงปอง
อ่ะเดี๋ยว ทีมงานเราขึ้นให้
ล้วงได้ศูนย์เก้าสี่ศูนย์เก้าสี่ที่ล่างออกเก้า
คือเก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้าศูนย์โอ้
ศูนย์เก้า
ทำเองเหรอคะบายสี
ซื้อค่ะต้องซื้อ
ใจอยู่กับเลขไม่สนใจอะไรเลย
เดี๋ยววันไหนจะให้ รอบที่แล้วมา ที่ถ่ายไว้อะใช่ใช่
ลองปิงปองก็หมานเลยพี่น้อง
อืม ตรงตรง
แต้มเดียวไม่งั้นสามตัวแตกแล้ว
เนาะ
ได้ศูนย์เก้าสี่แต่ก็ได้ล่างศูนย์เก้า
อืม
ใช่
แต้มเดียวเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เกือบแตกสามตัว
ใช่นิดเดียว
นี่ไง มีหลักฐานให้เราดูด้วย
หรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ขอให้ปู่เมตตาคือได้
อืม
ได้ทั้งงานได้ทั้งโชคนะครับ
ใช่ก็เลยต้อง
โชคทางการงานแล้วก็โชคทางเสี่ยงโชคเสี่ยงทายได้เก้าศูนย์
ใช่ค่ะ
ได้ได้ได้เยอะไหมครับ
สามร้อย
สามร้อยบาท โอ้โห หลายหมื่นนะเนาะ
อะไรนะคะ
หลายหมื่นอยู่เนาะ
อะไร
หลายหมื่นอยู่งวดนี้เอาเป็นแสนเลยเนาะ
ได้สมพรปากค่ะ
เออ สาธุ
นี่มาโค้งสุดท้ายเลย
ก็ขอให้กลับไปปังๆ
ให้ปังๆเนาะรอบนี้นะคะ จุดธูปก่อนนะคะ
จ้ะ
ธูปน่าจะชอบนะ
ขออนุญาตไหว้นะ
วินาทีสำคัญเนาะ ขอแข่งพรรษาเลยนะ
เจ็ด ศูนย์ เจ็ดเจ็ดศูนย์บอก เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ
เลขงวดที่แล้วของเพื่อนก็มีศูนย์ ในบ้านก็มีศูนย์นะคะทุกคน เจ็ดเจ็ด เนาะงวดที่แล้วศูนย์เก้าสี่เก้าสี่ศูนย์
ก็ ก็ชนอยู่ ชน
ชนเลขที่ชอบด้วย
ชนกับที่ที่หนึ่งที่ไปขอมา ก็ชน
ชนกันเลย
ชนอยู่
สามตัวเลยสองตัวค่ะ
สองตัว ชนอยู่
พูดตรงนี้ได้หมดเลย ที่เห็นแสดงว่าโดนใจน่าจะซื้อไว้แล้วนะ
น่าจะซื้อเยอะด้วย อืม
ไม่ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ถ้าเลขถ้าเลขชนกันก็ไม่ต้องคิดเยอะ
ใช
อืม
แต่แต่ว่าก็ขอให้เลขอาจารย์นอตตี้เข้าดี
่ ค่ะ
เราลุ้นเราลุ้น
ครับรอลุ้นรอลุ้น
เพราะว่าก็ก็ใส่เลขอาจารย์อยู่ พอสมควรอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ถ้าเลขอาจารย์เข้านี่เข้ามาเห็นใครใครก็ยิ้มรอเลย
ใช่ใช่
อีกไม่กี่ชั่วโมงค่ะทุกคน
ครับโชคดีโชคดีวันนี้ ซื้อเลขเอาไว้แล้วเนาะ แล้วก็รอรุ้นกับเราในช่วงบ่ายนะครับ รอรุ้นรอรุ้นเดินทางไกลมาจาก นครปฐมเลยจาก นครปฐมมากี่กิโลเนาะ
ห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยหกสิบโล
ประมาณครับ
เกือบหกร้อยโล
ครับผม
นั่นแหละครับประมาณนั้น นะครับก็ได้โชคทางการงานแล้วก็ ทางตัวเลขเนาะก็ นี่แหละครับเขาเรียกความศรัทธาเนาะถ้ามีใจศรัทธา ก็จะได้ประสบความสำเร็จแบบนี้นะครับทุกคนเด้อครับเด้อท่านใดที่เดินทางมาก็ขอให้ งวดนี้นะครับ ได้รางวัลใหญ่ไปครอบครองกันทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสาธุขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องรัชนี ชาแนลทั้งเพจและ Facebook แล้วก็พี่อ๋อลูกอีสานทั้งเฟซเพจและก็ Facebook นะครับเด้อ สาธุ